วันนี้เราจะมาตกปลาทำข้าวกินกันบนเรือทุกคนโอ้โหไอ้นี่ปลาหัวเสียมไซจานทุกคนขนาดน่ากินเลยครับผมเดี๋ยวเราจะตกปลาสักสี่ห้าตัวแล้วก็มาทำข้าวกินกันนะผมวันนี้เราก็มาปั่นกันที่หลังเกาะราชานะผมหมึกผัดดำนี่ทุกคนหมึกผัดดำผัดหวานที่หลายคนถามผมครับผมว่าผัดยังไงให้อร่อยนะผมวิธีการมันเลยคือผัดเอาง่ายว่าต้องใช้หมึกสดที่ดำมันยังไม่แตกทุกคนนะพอเรามาผัดทั้งดำมันก็เป็นสีดำแบบนี้ทุกคนวันนี้นี่ครับผมป้าหวาของเรานะผมก็ทำเมนูน้ำชุบนี่น่ากินมากทุกคนกะปิแท้กุ้งเคยแท้ทุกคนแล้วก็หมึกต้มกะทิอันนี้ก็คือคล้ายๆหมึกน้ำดำทุกคนแต่ว่าใส่กะทิไปนะผมแล้วก็เพิ่มความหอมของอ่าตะไคร้แล้วก็พริกไปความเผ็ดทุกคนแล้วก็อันนี้คืออ่าเครื่องแกงหมึกทุกคนเครื่องแกงหมึกซื้อมาจากกันตังทุกคนเครื่องแกงชาวบ้านตำเองอร่อยทุกคนอ่าแล้วก็จะมีเมนูไหนบ้างไปดูกันทุกคนวันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับผมวิถีชีวิตบ้านๆเลยนะครับก่อนที่เราจะกินข้าวกินอะไรเราก็แต่งอวนนะครับผมแต่ละวันแต่งอวนเพื่อที่จะทำงานในกลางคืนนี้นะครับอ่านี่ครับผมพอพระอาทิตย์ตกดินเอาง่ายว่าอ่าไฟไดหมึกเริ่มทำงานนะครับผมอันนี้ก็อาชีพชาวไดหมึกนะครับหย่อนสายตกปลาไปเพื่อที่จะทำกับข้าวนะผมบางคืนไม่ได้บางคืนได้ก็โอเคนะผมพอได้ต้มยำผัดทอดกันนะผมถ้าไม่ได้ก็ทำหมึกเดี๋ยวตัวนี้เรามาลุ้นกันว่าเป็นปลาอะไรนะผมว่าจะได้หรือเปล่าจะใหญ่หรือเปล่าโอ้ยมาแล้วทุกคนนี่เดี๋ยวปลาอะไรดูเมื่อกี้คือเป็นแดงหางบ่วงบ้านเพื่อนเรียกปลาอะไรอ่าเอาง่ายๆคือตกหมายนี้ทุกคนคือเป็นหมายหลังเกาะราชาปลากินดีมากนะพอได้ตกนะผมเอาง่ายเหลือจากอ่าเหลือจากทำข้าวบนเรืออ่าเราก็จะไปขายกันนะพอได้ค่าใบจากยาเส้นทุกคนอ่าดึงมาดึงมาน้ำเชี่ยวใช้ได้น้ำเชี่ยวแต่ปลากินอยู่นี่ก็เป็นวิถีชีวิตชาวประมงบ้านๆเลยที่หลายคนก็อยากสัมผัสนะผมหลายคนก็ไม่เคยเห็นนะผมว่ามีความสุขยังไงทุกคนเรียบง่ายสบายๆอ่าหลังจากตกปลาไปแล้วก็ประมาณสี่ทุ่มนะครับผมสี่ทุ่มเราก็จะมาครอบกันมาครอบหมึกกันอันนี้วิธีการทุกคนเห็นคันที่ว่าออกไปกลางทะเลไหมเอาไว้ง่ายครับเราจะดึงอวนเป็นสี่หูทุกคนเหมือนกับแหที่เราหว่านอะแต่เราแล้วเราก็จะค่อยๆดับไฟดับไฟทีละดวงให้เหลือไฟหนึ่งสามสี่ดวงตรงกลางนะเพื่อที่จะล่อหมึกให้อยู่ใต้ๆมารวมตัวกันอ่าเราก็ดึงแหออกไปเป็นสี่มุมนะผมพอหมึกเข้าที่เราก็อ่าครอบพร้อมกันสี่หูแหมันจะลงไปแล้วก็มันจะมีอ่ามารที่ว่าจะรวบแหขึ้นมาโอ้โหทุกคนผมบอกเลยว่าถ้าทุกคนได้เห็นของจริงนะแบบน่าลุ้นทุกดอกทุกคนแล้วอืมเป็นเป็นอะไรที่ว่าแบบ มันสบายใจทุกคนมันมันชอบอ่ะคือมันเป็นวิถีชีวิตบ้านๆจริงๆทุกคน ที่ว่าไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากมาย ได้ปลาก็ทำกินทุกคนไม่ได้ก็กินปลากระป๋องไปบ้างมาม่าไปบ้าง นะบางวันเจอฝนเจอลมนี่ก็เป็นเป็นสิ่งที่เราไม่รู้เลยนะว่าเราจะเจออะไรบ้างแต่ละคืนแต่ละวันทุกคน ฝนบ้างลมบ้าง เวลาบางทีฝนมามันต้องเอาหมึกแอบกันเพื่อที่จะไม่ให้โดนน้ำฝน อืม เวลาได้เยอะก็ได้เยอะทุกคนเวลาไม่ได้ก็ไม่ได้เลยนี่เวลาได้เยอะทุกคนดูหนึ่งเข่งอ่าหนึ่งหนึ่งหลัวหนึ่งหลัวก็คือสามสิบโลทุกคนดูตั้งเป็นสิบกว่าหลัวโอ้โห ถามว่าเยอะไหมทุกคนเวลาได้เยอะก็ได้เยอะนะบางคืนเป็นพันสี่ห้าร้อยเวลาไม่ได้เลยก็ไม่ได้เลยทุกคน แต่ผมอยากมาถ่ายทอดเรื่องราวให้ทุกคนได้ดูกันนะผมวิถีชีวิตประมงบ้านๆนะผม อ่า พอกลางวันเสร็จงานกันเราก็ทำกับข้าวกินกันช่วงเช้าผมนั่งฟังเพลงนั่งโม้นั่งคุยกันนั่งปรึกษากันเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับไม่มีไม่ไม่ได้เหมือนลูกน้องนายจ้างเท่าไหร่ ก็ทำกับข้าวตอนเช้านะครับไม่ว่าจะเป็นเมนูอะไรเราก็ทำเผื่อเพื่อตอนเที่ยงแล้วก็ตอนเย็นนี่คือจะทำอีกทีนึง อันนี้ก็เป็นช่วงเช้าที่เราเสร็จงานแล้วเราก็จะเอาหมึกนะครับปิดถุงนะเพื่อที่จะลงห้องน้ำแข็งห้องหนึ่งห้องน้ำแข็งก็คืออยู่ได้ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม วันทุกคน นี่ก็จบไปหนึ่งวันนะชีวิตชาวประมงบ้านๆนะผมทำข้าวกินกันทะเลฝากทุกคนติดตามรับชมด้วยกันผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ